มาซาโอะและโบจังเป็นเพื่อนที่รักกันมาก แต่ใครจะคิดว่าทั้งสองคนเคยเกือบเลิกคบกันเพราะเรื่องนี้ ในตอนหนึ่งเด็กๆนัดกันเอาของสะสมมาอวด คาซามะคุงสะสมดินสอหลายแบบ เนเน่จังสะสมตุ๊กตาสำหรับเอาไว้ซัด ส่วนของชินจังก็ค่อนข้างมีกลิ่น เพราะมันคือเปลือกแอปเปิลที่ปลอกเอง ต่อมาก็โบจังที่สะสมหินรูปร่างต่างๆ และสุดท้ายเป็นมาซาโอะที่สะสมฟิกเกอร์ของแถม แต่ด้วยความที่ไม่ได้คิดอะไรของมาซาโอะและไม่ได้มีเจตนาร้าย เขาพูดออกมาว่าของเขาต่างจากของโบจังตรงที่ต้องเสียเงินซื้อ โบจังได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยพอใจและคิดว่าถูกดูถูก เลยสวนกลับไปว่าฟิกเกอร์เขาเองก็มี และถึงแม้หินจะไม่ต้องเสียเงินซื้อ แต่ก็ยังดีกว่าของที่ต้องขอให้พ่อแม่ซื้อให้ มาโซได้ยินแบบนั้นก็เสียใจทันที เพราะเขาเก็บเงินซื้อเองทั้งหมด ทั้งสองคนก็โกรธกันและแยกย้ายไม่คุยกันอีก เนเน่จังเห็นเพื่อนทะเลาะกันก็เศร้า คาซามะคุงเลยวางแผนให้ชินจังและเนเน่ไปหามาซาโอะ ส่วนเขาจะไปตามโบจัง เมื่อถึงบ้านมาซาโอะทั้งสองคนก็กดกริ่ง แต่กดเท่าไหร่มาซาโอะก็ไม่ยอมเปิดประตู จนเสียงกริ่งเงียบไปมาซาโอะคิดว่าทั้งสองคงกลับไปแล้ว แต่สุดท้ายทั้งสองคนแอบเข้ามาทางระเบียงแทน เนเน่จังพยายามโน้มน้าวให้มาซาโอะไปหาโบจัง แต่เขาปฏิเสธเสียงแข็ง จนเนเน่ต้องขู่ว่าจะให้อยู่กับชินจังสองต่อสอง เขาเลยจำใจยอมไป เมื่อเจอหน้ากันทั้งคู่ก็ยังเมินกันเต็มที่ และคาซามะคุงก็พูดขึ้นมาว่าทะเลาะกันเรื่องของเล่นเหมือนเด็กเลยทำให้ทั้งสองรีบปกป้องของที่ตัวเองชอบขึ้นมาพร้อมกัน และนั่นทำให้ทั้งสองคืนดีกันอีกครั้ง แต่สุดท้ายก็หันไปโกรธคาซามะคุงแทน